ค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องยูนิ
เนื่องจาก
สาชีไม่สบาย
กกตูมนะคะ
โอ้เดี๋ยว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 
โอ้สาเหตุ
เอา
สาเหตุ
เดี๋ยว
เออเพิ่น
สาชีไม่
จังได
ก็จะเอาคลิปเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
สบาย
เร็ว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 
ก็เปลี่ยนคลิปนี่เนาะ
เออ
บ่ทันหมู่บ่ทัน
ใช่ เรา
ก็
หมู่
ก็จะทำบายสีกันต่อนะคะนี่ค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะช่วยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเนาะ
เดี๋ยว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 
จ้ะที่ทำให้ทุกคนได้มีคลิป
เย็บบายสีเสร็จแล้วนะคะ
เอา
ถ่ายกัน
เพื่อสิหาขากล้องบานนี้
นี่ค่ะแล้วก็ทำบายสีแม่ออฟประกอบบายสี
เนี่ยบ่ทันแล้วเนาะ
นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวภาษาจะไปเสียบดอกไม้
เสร็จแล้วนะคะได้หนึ่งนะคะ เออภาษาไปเสียบดอกไม้แล้วก็ใส่ตู้ไว้เลยเด้อ
สวยแล้วสวยแล้ว
แมน
อ่ะ
แช่
ตู้นี่บอก
สาวเจ้ยเธอไปทางนู้นเลยเธอไปทางนู้นเออแล้วก็
ตู้น้ำแข็งนี่แหละ นะคะ
เอาเฮ็ด
เสียบ
มุมมอง
หยังกัน
ดอกไม้แล้วก็
มานี่
บาดนี่
ใส่ตู้น้ำแข็งไว้
อ่ะ
เฮ็ดอีหยังกันนี่
โบ สาวเจ้ยจะ
ดอกไม้ ดอกไม้ภาษาดอกไม้นะให้เอาใส่ตู้ไว้เด้อตู้ตัวนั้น
ไปนาน จ้ะ เนื่องจากสาเหตุ เอากล้องมานี่ไหม
เออไว้จังซั่นแล้ว
อืม
โอ
ไปไหน
อ่ะ
อะไร
้
นะคะ
ตรงไหน
พี่จะไปหลายวัน
ขาก็
นี่
บอก
มีหลายขา
นี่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 จับนี่
สวัสดีนะคะ
ขาไปไหนหมด
อยู่กับฮันนี่สตอรี่นะคะนี่คือ
เอา
ย่านิงก็จะกลับไป
ข่าวของเราจะ
ทำธุระ
เอา
โอ้หลาย
นะคะ
จะไปหลายวันแล้วบัดนี้
วันสิ
ไหนล่ะขา
ขาอะไรมี
จะ
ขา
แต่ขา
บ่ได้ร้องเพลงล่า
ขาเล็ก
มีแต่ขาข่อยนี่แล้ว
กันบอก
เอา
เสียเอาอยู่ว่าขาข่อย
เนี่ยมันงอ
เอ้า
ได้แล้วได้แล้วเออ
แม่เห็นไหมแอน
อะไรตกทีนี้
ได้แล้วได้แล้ว
สาวเจ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
อืม
ก็
อ่ะสาเหตุ
หลังจากที่เนาะ ได้รับโทรศัพท์วันก็เล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วว่าสาชีนะไม่ค่อยตามองไม่ค่อยเห็น ก็เลยไปเอาใบส่งตัวไปเอาใบส่งตัวที่โรงพยาบาลมุกดาหาร
จะ
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่า จะไปทำการอะไรผ่าตัดหรือว่าอะไรนี่แหละสักอย่างหนึ่งหรือไม่ก็ลอกหรือไม่ก็อะไรเราก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่าจะทำอะไรให้เนาะ
จ้ะ
ก็เลยเขาก็บอกว่าถ้าจะกลับไปก็ต้องกลับเพราะว่าเราจะไปรักษาตัวแล้ว เขานัดให้ไปวันจันทร์นี่แหละจะถึงนี่แหละ
ค่ะ
สาวเจ้ยก็เลยบอกว่าจะกลับวันอาทิตย์ เพราะว่าวันอาทิตย์วันจันทร์ก็จะ เดินทางไปโรงพยาบาลมุกดาหารเลย
แม่น
ค่ะ
ก็เลยต้องกลับเพราะว่าแต่ก็ เราก็ยังไม่รู้เนาะว่าหมอจะทำให้ขนาดย่าหนิงไปก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ค่ะ
ก็ได้มา
อืม
แต่อันนี้ก็เราก็ไม่รู้เนาะเราก็ต้องรอดูต่อไป
จ้ะ จ้ะ
แต่ถ้ากลับไปถ้าอาการดีขึ้นหรือว่าอย่างไรเราก็กลับมาที่นาลุงพลเหมือนเดิม
ค่ะ
เขาจะลอกตาเหรอ
เพราะว่า
อืม
เขาจะลอกตา
ก็ยังไม่รู้ว่าลอกหรือว่าอะไรเพราะว่าต้องไป
เขาเป็นต้อ
เป็นต้อเนื้อ
ต้อเนื้อ
ต้อเนื้อ
เราก็เป็นกำลังใจให้
หมอเขา
ค่ะ
แม่ถินนะคะ
มันก็ไม่รู้เนาะขนาดย่าหนิงก็เอาไปเอาใบส่งตัวมาแล้วก็ยังให้ยามาทานแล้วก็หยอดตาไปเรื่อยๆเขาก็ไม่ได้นัดว่าจะ
อันนี้ก็ไปดูทางคุณหมอก่อนเนาะว่าคุณหมอจะว่าอย่างไร
ใช่ ใช่
นะคะ
นี่
ถ้า
เพราะว่าต่อ
เสร็จแล้วหนึ่งอัน
ไม่ ยังไม่ผ่าก็คงได้
สองอันแล
เสร็
้
มา
จแล้ว
วเดี๋ยว
ที่นี่อีก
สองอันแล้วค่ะเช้านี้นะคะ
เพราะว่าเราได้ข่าว
ว่า
ไม่เขาไม่ได้เรียกผ่าเขา
ว่า สาวเจ้
นี่นะคะ
เรียกลอกตาถ้าเป็น
ยจะกลับกกตูม
นะ
ต้อเนื้อเขาเรียก
นาน
นี่
ลอกตา
เลย
นะคะ
นะก็นี่ค่ะก็เป็นสาเหตุ
ก็ยัง
เสร็จ
เนาะ
ไม่รู้ว่าเป็นต้อเนื้อหรือว่าอะไรแต่เขาไปเอาใบส่งตัวมาแล้ว
แล้ว สองอันนะคะ
อืม
แต่ย่าหนิงก็ว่าเป็นต้อเนื้อแต่ไปก็ยังไม่ได้ลอก
อืม
ก็ได้กลับมาเหมือนเดิม
เท่ากันนี่แหละนี่เห็นไหมข้างนี้
ไม่ส่วนมากมันจะเป็นต้อเนื้อนี่ก็เป็นแล้วก็ไปลอก
อืม อืม
แต่ถ้าไปของเอกชนน่ะเขาก็จะลอกให้ต่อให้เราเป็นแค่ไหนถ้าเราอยากลอกเขาจะลอกให้
เอกชน เราก็เนาะไม่มี
ใช่แต่
แต่
สตังค์
ใช้ตาใช้
ถ้าไปของรัฐบาลเขาจะไม่ค่อยลอกให้
เราก็ต้องไปของรัฐบาล
เออใช่
เขาจะปล่อยให้มันเป็น
ไป ไปของ
ถ้าอยากจะมาสกล
เยอะ
รัฐบาล
ก็อยากมาอยู่แต่เขาบอกว่าให้ไปที่มุกดาหารเพราะว่าเราอยู่มุกดาหาร
แต่เขานัดหลายรอบไปของรัฐนะเขานัดหลาย
ป้ามือละเฮิน
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับสาวเจ้ยเนาะ
รอบ นะลอกอยู่แต่เขานัดหลายรอบ
ก็
เขาต้อง
นะคะ
คงจะคิดถึง
ตรวจให้เช็คให้ละเอียด
ให้ฟ้าชี
เพื่อนเพื่อนที่นี่นะคะเพราะว่าเราก็เคยอยู่ด้วยกันเนาะ
โอ้โหนานมาก ย่าหนิงก็เลย
เคยอยู่ด้วยกันแล้วก็มี
ไม่ได้ลอกทุกวันนี้เลย
รักใคร่กันเหมือนพี่บนน้องแล้วเพราะว่า
นะคะ
จ้า
เรามาอยู่เป็นครอบครัวใหญ่
นี่นะคะ
ค่ะ
ลุงพลป้าแตนดีมากเลยนะคะ FC เพราะว่า
ค่ะ
ลูกเยอะทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่เนาะก็เลี้ยงได้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
เรามาอยู่ด้วยกันแล้วเราก็อยากจะพัฒนาโคกหนองนาเนาะให้เจริญ
ค่ะ มา
ก็คิดถึงเหมือนกันนะคะใจหายเหมือนกันนะว่าถ้าจะอยู่ถ้าได้ลอกตาก็คงจะหลายเดือน
อ่า หลายเดือนเลย
เพราะว่าแม่ถินมีแต่ลูกชายทั้งนั้นเลย3 คนก็ลูกชายทั้งนั้นก็คงไม่มีใครดูแล
ค่ะ อืม
ก็ต้องได้ไปทำกับข้าวหุงหาข้าวให้เขากิน
ก็คงจะคิดถึงสาวเจ้ยเนาะขนาดสาวเจ้ยไป3 วันเอง
3 วันก็คิดถึงเนาะ
เราคงเงียบเหงาเนาะ
แต่นี่ก็
เออ
ขอให้มีปาฏิหาริย์เนาะ
จ้า
ให้หายไวๆแล้วก็จะได้กลับมาอยู่กับเพื่อนๆเหมือนเดิม
จ้า
นะคะ
เป็นกำลังใจ
ค่ะก็เป็น
ก็ค่ะ
ให้เด้
กำลังใจ
ก็ขอบคุณ
อแม่ถิ
ให้เนาะแม่บุญทินเนาะ
นะคะขอบคุณมากๆนะคะ
จ้า
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ
ค่ะ
คลิปนี้ก็เนาะ
คะเราก็ทำบายสีกัน
นี้
สั้นๆนะคะ
ต่อนะคะ
ฝากเป็นกำลังใจให้กับปาชีสาวเจ้ยนะคะ
ทำบายสีกันต่อนะคะค่ะคลิปนี้ก็
ใช่นะคะ
เพราะว่าคุณหมอ
ขอจบคลิป
ดีใจนะคะ
ก็นัดเนาะ
แค่นี้ค่ะ
เพราะว่าเรามา
ว่า
สวัสดี
อยู่ที่นี่แล้วเรา
ดวงตา
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
มีความสุขเนาะ
ก็ไม่มีลูกผู้หญิงนะคะมีแต่ลูก
เราจะทำบายสีให้ได้เยอะๆนะคะวันนี้
อยู่ด้วยกันแล้วมีความ
เพราะฉะนั้น
ตองให้
สุขนะ
สาวเจ้ยจะต้องไปดูแลครอบครัวนะคะ
ตองหมดเลยนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ยังไงก็เดี๋ยวรอฟังข่าวจากสาวเจ้ยอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้
เป็นกำลังใจให้กับแม่ทินด้วยนะคะขอ
ขอบคุณ FC ทุก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะ
ท่านมาก
ขอบคุณนะคะ
คะให้หาย
นะคะ
FC
เร็วๆ
ทีพีคอฟฟี่ที
นะคะ
ฝาก
โกโก้
สวัสดี
นะคะ
ด้วยนะคะ
ค่ะ